เปลี่ยนนิสัยได้เที่ยวพรีเซนต์
เปลี่ยนนิสัยได้เที่ยวพรีเซนต์
นี่ก็คือหน้าตาของโรงแรมที่แพรพูดถึงเมื่อตะกี้นี้ค่ะ นี่คือบรรยากาศข้างตึกและนี่คือทางเข้าค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ และเป็นวันสุดท้ายที่เราจะพักที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมีการย้ายห้องหน่อยค่ะ ติดต่อย้ายห้องที่ล็อบบี้ เราจองที่นี่ 3 คืนใช่ปะคะ แล้วทีนี้คืนที่ 4 เราอยากอยู่ต่อ เราได้มาเช็คเอาท์ตอน 11 โมงนะคะ แล้วก็โชคดีได้เช็คอินเลย ปกติที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเช็คอินตอนประมาณบ่าย3 4 โมงอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งนี่ค่ะตอนนี้เราได้ชั้น 12 นะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวห้องกันดีกว่า เพราะว่า 3 คืนที่แล้วไม่ได้รีวิวเลย อ๋อ นี่ฝากกระเป๋าได้นะ เวลาที่แบบเช็คอินแล้วจะไปเที่ยวหรือว่าเช็คเอาท์อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีการ์ดให้แล้วก็จะบอกวันเช็คอินเช็คเอาท์เรียบร้อย คือว่าห้องพักที่นี่นะคะที่ asakusa bashi เนี่ย คือมันจะอยู่ที่ราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทถึง 4,000 กว่าบาท 5,000 อะไรเงี้ยค่ะ ราคามันจะขึ้นลง
อันนี้ราคาเป็นบาทแล้วใช่ปะ
บาท
โอเค
ราคามันจะขึ้นลงตามแบบวันที่ peak อย่างวันที่แพลอยู่ peak สุดก็2เอ้ย peak สุดก็ประมาณ 4,200 แล้วก็ถูกสุดก็ประมาณ 2,900 ก็คือต่างกันเป็นพันเลย เรามาเริ่มดูจากห้องเลยนะคะ ฝั่งนี้ จะมีเป็นไม้แขวนเสื้อนะคะ แล้วก็เป็นแปรงเอาไว้แบบ
ขัดรองเท้า
เนี่ยพวกขนอะ
อ๋อขัด ขนเนาะ
ใช่
แล้วสเปรย์เนี่ย
สเปรย์เนี้ยแบบให้ผ้ามันไม่มีกลิ่นอับ อันนี้ก็จะเป็นพวกแก้วกาน้ำร้อน ไดร์เป่าผมกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็เซฟ ก็จะเป็นตู้เย็น อยู่ในนี้ นี่
ตู้เย็นเล็ก
ตู้เย็นเล็กๆ โต๊ะทำงานโต๊ะแต่งหน้าโต๊ะเดียวกัน ตรงนี้
ทีวี10 นิ้ว
ใช่
แล้วก็ทุกห้องก็จะมีอันนี้ด้วยเครื่องฟอกอากาศ
เครื่องฟอกอากาศ แล้วก็อันนี้ดีหน่อยมี เนี่ยที่นั่งแบบเนี้ย
เตียงน่าจะเป็น4 ฟุตเนาะ
มาดูห้องน้ำกันดีกว่า ก็จะมีชักโครกญี่ปุ่น แล้วก็อ่างล้างหน้า แล้วก็จะมีพวกสบู่ ยาสระผม ครีมนวด
นี่ก็เป็น
คือของญี่ปุ่น แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วย
ถึงแม้ห้องจะเล็กเนาะแต่ครบทุกอันเลย
ที่ hotel mystays asakusa bashi นะคะ ที่แพลชอบมากๆ มีอยู่ 2 อย่างค่ะ ก็คือมันลิงก์ไปลอสันได้เลย กับ 2 ซักผ้าฟรี ซึ่งการซักฟรีเนี่ย คือเขาอบแห้งด้วย ก็คือเหมือนกับว่าไม่ต้องตากเลยอะค่ะ นี่ค่ะ มาดูห้องซักผ้ากัน อ๋อ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะซื้อผงซักฟอกจากร้านลอสันเนี่ยค่ะ 200 เยนนะคะ เป็นซองกล่องเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นซองเล็กๆที่แบบฉีกใส่ได้เลยง่ายๆ เหมาะสำหรับท่องเที่ยว
ซองเดียวเหรอ ได้ซองเดียวเหรอ200 เยน
ได้ 10 ซอง
อืม
นี่ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะว่างเพราะไม่ค่อยมีคนซักหรอก เนี่ยเราก็ซักในนี้ อันนี้คือตู้อบนะคะ และนี่ก็คือ
ถ้าใครหนาวก็หนีมาอย่างนี้เลย
ใช่อุ่นมาก และนี่ก็คือเครื่องซักผ้า เฮ้ยนี่ไงถุงเท้าพี่ปะวะ
เออใช่
ใช่ไหม
ใช่หนึ่งขอน อีกสองขอนหาย ไหนว่าดูดีแล้ว
Oh sorry ถุงเท้าพี่ติงเอามา2คู่นะคะ แล้วก็ซื้อเพิ่มอีกคู่หนึ่งเป็น3คู่ มันก็ต้องมี6ข้างถูกป่ะคะ แต่ว่าเราเห็นแค่3ขอนก็คือ คู่ละข้าง ก็มีแบบที่ล้างมือ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูแบบว่าทีวีที่จ่ายเงินก็เนี่ยค่ะ ซื้อการ์ดเติมการ์ดในนี้ได้
อืม
แล้วก็มี
น้ำแข็ง
น้ำแข็งฟรี เนี่ยคือตู้น้ำแข็งฟรีมันจะอยู่ในห้องซักผ้า
อยู่ในห้องซักผ้าทุกโรงแรมเลยเนาะ
ใช่
โรงแรมเก่าก็มี คนขยะละ
ก็คือ1ถังก็เทลงไปเลย
ยี่ห้ออะไรนาโน
นาโนกล่องเล็กๆน่ารัก โอเค นี่นะคะ ย่าน asakusa bashi นะคะ จะมีของกินเยอะมาก แล้วก็มีมินิมาร์ทหลายอันมากๆนะคะ เพื่อนๆที่ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ คือร้านพวกนี้จะเปิดตลอด แล้วราคาถูกกว่าย่านการท่องเที่ยวเช่นแบบใกล้วัดอาซากุสะอะไรเงี้ย คือถูกกว่าแน่นอน แล้วก็ที่บอกว่าเดินแป๊บเดียวถึงรถไฟฟ้า พี่ติงกับกล้องเดินตามแพรวมานะคะ นี่ถึงแล้ว JR asakusa bashi เร็วมากเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแพรวคนเดิม เพิ่มเติมคือเปลี่ยนชื่อ Channel ค่ะ จาก Channel เดิมที่ชื่อว่า Peninpon Travel and Fashion นะคะ ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นชื่อภาษาไทยที่ search ง่ายๆค่ะ ก็คือเปลี่ยนนิสัยได้เที่ยว ไม่ว่าจะ search ใน Google Facebook หรือว่า YouTube นะคะ ก็จะเจอหน้าแพรวเนี่ยแหละค่ะ เป็น keyword ขึ้นมาคำแรกเลย ยังไงก็ขอฝากชื่อใหม่ไว้ในอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะคะ อาจจะไม่ชิน แต่แพรวอยากจะบอกว่าชื่อนี้เนี่ย ตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นตัวแพรวมากที่สุดค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็นอะไรสนุกๆมากๆๆๆๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ และขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย